ผมเป็นชอบอ่านศิลาจารึกที่พันกว่าปี ศิลาจารึกที่อายุต่ำกว่าพันกว่าปีเนี่ยคนที่อ่านได้มีเยอะมากจารึกที่ก่อนพันปีเนี่ยผมก็ชอบเป็นพิเศษ จารึกเนี่ยภาษาไทยเนี่ยที่ผมโอเค อาจจะเป็นนะไม่กินพันปี แต่ว่ายังไงก็ในภาษาไทยที่อายุเก่ามากๆ นะมีคำในว่าเมืองถวายนักวิชาการรุ่นหลังเนี่ยนะคิดว่าเป็นแบบศิลาจารึกเหล่านี้ได้พบที่ถวายแต่ว่าลองอ่านเนื้อหา นะลองอ่านเนื้อหาเนี่ยไม่ใช่นะศิลาจารึกตั้งอยู่ที่ถวายไม่ใช่ ที่ดินที่เมืองถวายเนี่ยถวายให้แก่พุทธศาสนา นะชาวผู้การสมัยก่อนนู้นนะเป็นสัตว์พระเจดีย์ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นพันๆองค์เนี่ยแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยมีท่าของพระเจดีย์องค์นั้น คนที่สร้างพระเจดีย์องค์เนี่ย ถวายท่าให้แก่พระเจดีย์องค์นั้น แล้วก็ถวายที่ดินให้กับพระเจดีย์องค์นั้นถ้าผู้เนี่ยนะไปทำไร่ทำนาที่ที่ดินที่ถวาย ได้ผล มาบูรณะปรับปรุงที่พระเจดีย์องค์นั้นอันนี้เป็นความนิยมของสมัยพุทธกาล ที่นี่ก็เขียนมาลักษณะทำนองนั้นแต่ละคำแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยเป็นภาษาไทย ที่ชัดเจนมากมากคำศัพท์แต่ละศัพท์เนี่ยไม่ต้องแปลอ่านออกก็ รู้ได้ทันที สระเอ ลอ ว แล้ว อันนี้ไม่ใช่ภาษาบาลีแน่แหละ นะแล้วก็สระเอลอเละ แล้วเละ ทออาโน อันนี้เป็นแท่ง แล้วก็ตรงนี้ครับนะตามบุญ นะตามบุญเนี่ย
ตำบล
ครับตรงนี้ครับตัวต่อ ข้างบนนะจุด นะตามบุญ นะอสงเป็นอสงของ ภาษาเป็นภาษาไทย ที่ สักการะเนี่ยเวลาเนี่ยเรา ไม่สามารถเราทราบได้ชัดเจนแล้วเพราะว่านี้เสียหายไปแล้วแต่ว่าเราก็ต้องพยายามว่าศิลาจารึกลัดนี้ เป็นในสมัยไหน ก็เวลาที่เราศึกษาเนี่ยในต้องศึกษา เรื่องอสงใช่อยู่สมัยไหนนะอันที่สองขั้นสองก็คือวิธีการสะกดหนังสือ ทออานอเนี่ยนอหนูอยู่ข้างล่าง ลักษณะแบบนั้นนะต่างกันกับเนี่ยวิธีการสะกด สามก็คือเนื้อความที่บันทึกตรงนี้ความนิยมใช้เนื้อความแบบนี้ ในสมัยไหนวิเคราะห์สามบทเราก็ สามารถสันนิษฐานได้ว่าก็ผมสันนิษฐานเองนะผมสันนิษฐานเองก็คือศิลาจารึกลัดนี้ บันทึกขึ้นในสมัยพุกามคริสตศตวรรษ ระหว่าง12กับ13ก่อนสุโขทัย ในสมัยของพระเจ้าอนิรุทธของผู้กามเนี่ยบันทึกไว้ว่ากองทัพของ ยกมาตีหงสาวดีพระเจ้าอนิรุทธก็เลยเนี่ยส่งกองทัพของผู้กามไปช่วยบันทึกไว้แล้วก็บอกว่า Khomก็คือคนไทยโบราณ คำ Khom แปลว่าอะไรผมก็เลยไปศึกษากับคนที่พูดภาษาไทยหรือพูดเราพูดง่ายๆก็คือภาษาไทยนี่เองนะเรื่องลัดฉัน ก็ไทยใหญ่ของประเทศพม่า เชียงตุงแล้วก็12ปันนาฮันนู้เรียกว่าขรอมมีเสียงล้อเลียขรอมขรอมแปลว่า คนที่พูดภาษาไทยเนี่ยอาศัยอยู่ใกล้ๆทะเล หรืออาศัยอยู่ใต้เขาภูเขา การบันทึกทางพม่ากับ ภาษาสัตว์ ก็รู้ว่าของก็คือคนไทยโบราณ ศิลาจารึกสี่ภาษา อันนี้เป็นนะ ภาษามอญ อันนี้เป็นภาษาพยู ภาษาบาลี แต่ว่าภาษาบาลีเนี่ยอักษรเนี่ย ใกล้เคียงกันกับภาษามอญกับภาษาพม่า แต่วิธีการสะกดต่างกันในสมัยพุทธกาลนิยมใช้อักษรนี้ แม้แต่ว่าภาษาไทยก็แล้วแต่เขียนเป็นภาษามอญก็แล้วแต่ภาษาพม่าก็แล้วแต่ภาษาบาลีก็แล้วแต่ใช้อักษรนี้ ก็ด้านนี้เป็นภาษาพม่า ประมาณพุทธศักราช 1628 ก็ตรงนั้นน่ะไม่มีเส้นบอร์ดว่าอันนี้ของชาติใดอันนี้ของชาติใด นะคนพม่าอยู่กับคนไทยก็ได้ คนไทยอยู่กับคนพม่าก็ได้คนลาวก็ได้ร่วมกันอยู่ สมัยก่อนนะไม่มีแบ่งชนชาติผมไม่เชื่อเนาะนักวิชาการหลายๆท่าน นะสมัยใหม่เนี่ยชนนู้ย้ายมาจากตรงนู้น สมมติว่านะชนชาติไทยมาจากเนี่ยภูเขาตายอย่างเงี้ยเนี่ยชนพยูมาย้ายมาจากที่ทิเบตหรืออะไรต่างๆผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้นะ ผมเชื่อแต่ว่า นะ ทุกคนที่ชน เขา ไทยหรือพม่าหรือพยูหรือมอญหรือแล้วแต่อยู่มาดั้งเดิมตั้งแต่ตรงนี้ ตอนนี้ก็ลองค้นพบนะที่กระดูกของคนโบราณ นะเป็นหมื่นหมื่นปีอะ อยู่ได้ยังไง อันนี้เนี่ยเป็นแต่กงของพวกเรา ไม่ใช่ย้ายมาจากที่อื่นอยู่มาตั้งแต่เดิมมาอยู่ตรงเนี้ย
คือสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้เรียก ชื่อมันไม่ได้เรียกชื่อชาติพันธุ์ มันเรียกชื่อเมือง แต่มาเมืองสำคัญเขาเรียกถ้ากว่ามาก็เรียกคนพวกนั้น ที่ชื่อที่เมืองเขาเที่ยวมา เขาเป็นชาวเมืองโน้นชาวเมืองนี้ มันการเกิดบ้านเมืองเนี่ยมันไม่ identify ความเป็นคนจากชาติพันธุ์ ใช่ไหมฮะมันมาจากพื้นที่ จะเป็นหมู่บ้านหรือเป็นเมือง คนเกิดบ้านนี้คนเกิดเมืองนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ใช่ไหม คุณเป็นเมืองโคราชใช่ไหม คุณเมืองสารคามพวกนี้ใช่ไหม มันจะชาติพันธุ์ไหนกูไม่รู้แต่ เพราะการเป็นบ้านเมืองเนี่ยมันเป็น ethnic city ละ มันไม่เป็นไอ้กลุ่มชาติพันธุ์ที่เรามองว่าเป็นกลุ่มเขมรมอญพม่ามันไม่ใช่ แล้วถ้าคนที่เป็นพม่าที่เคยไปอยู่แล้วกันถ้ากลายเป็นคนเมืองนั้นเขาเรียกชื่ออย่างนี้ อย่างถ้าเราลองไปภาคใต้คุณเห็นไหม คนในมาเลเซียเขาเรียกพวกปัตตานีว่าเซีย เขาเรียกสยามนะ คนมาเลเซียเรียกเซียนะ แต่คนปัตตานีเขาเรียกคนไทยพุทธว่าเป็นเซีย ต่างกัน